สวัสดีพี่น้องเด้อ นี่กะพี่น้องมาโมบุญนำนายลินนายพรเนาะ เอ็ดบุญ เพิ่นเอ็ดบุญเฮอซุมลูกเต้าเพิ่น เอ็ดบุญตั้งกองบุญกองกุศลนะ นั้นเด้อ ยายพรทั้งนายทั้งสองนายละ หลานไม่ได้เคยลืมบุญลืมคุณ เต็งฮ้องหาทุกวันนี่ เอาโลด โลดของข้อยนะ เอาโลด เออ เอาโลด เออ เอาโลด มันมีเฮ็ดสุวรรณจักไปสิเนอะ เคยบอกเคยเซมสอนหลานตะกี้แต่ก่อนเนาะ เอ็ดฮูเอ็ดนะ หลานก็ไม่เคยลืมเนาะ ยายไปปะแล้วก็ยังปลูกฝัง ที่ยายเคยเซมเคยสอนหาอยู่หากินเนาะ ตะกี้แต่ก่อน เพราะหลานเป็นกำพร้า มันหมดละได้ เออ เต็งฮ้องเสื้อโตนั่น เออ เออ นี่ละหั่นนะ จนเทินอยู่กองบุญกองกุศลกะ ลูกหลานได้เอ็ดเฮอนะ พี่น้องก็มาโม บ้านคือบ้านไก่เนาะ มาโมบุญโมทานนำ ยายสู่สวรรค์ทั้งสองเด้อ ไปนิพพานภพภูมิที่ดีๆ เนาะ หลานผู้อยู่โลกทั้งนี้ลุ่มด้วยกะ ยังไม่ได้เคยลืมเนาะ ของอยู่ในหูที่อันยายเคยบอกเคยสอนกะ แต่ไอ้หูเอ็ดไฟเนาะ เรื่องของยาวของเลิน หาอยู่หากินเนาะ ไปหาอยู่หากินตะกี้แต่ก่อนยายบอกนะ หลานก็ไม่ได้เคยลืมจ้า คือหลานยายไปปะหลานแล้วก็ดี กะแต่เอ็ดหูเอ็ดนะ การของยาวของเลินเนาะ สิ่งที่มันดีๆ ก็ยังก้องอยู่ในหูหลานอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้เคยลืมเด้อ ยายทั้งสอง แต่กองบุญกองกุศลมาหาบมาหามเอาเด้อ ไปสู่สวรรค์นิพพาน ภพภูมิที่มันดีๆ เด้อ ลูกหลานได้เอ็ดเฮอแล้วก็ดี ศีรษะมาไหม กองกุศลเพิ่น นี่ก็ลูกสาวเทาะเพิ่น อันนั้นพี่น้องมาโมบุญ ผู้ชายกลางเพิ่นผู้นั้น จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้แหละเด้อ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ